สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะครับ ผมก็มาเก็บกับดักนะฮะที่ผมมาดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ วันนี้ยามเที่ยวเดียวครับ วันนี้มายามตอนเช้าๆใช่ไหมฮะ บรรยากาศกับ ตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยๆฮะ เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมเก็บมาแล้วส่วนหนึ่ง ก็คราวนี้ลั่นพลาดอีกแล้ว เอ้ยแย่จังไม่ลั่นนี่หว่าอุ้ยเกือบ <laughs> ไป ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มเมื่อกี้นี้ฮะ ถ่ายไปแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยดี มันยุกยิกยุกยิกเพื่อนๆนี่ก็ยุกยิกเหมือนกันเนี่ย โอเค พลาด เมื่อคืนเนี่ยตรงนี้ลั่นพลาด อีกครั้งนึงก็ลั่นพลาดครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ทางดีนะเพื่อนๆทางดีรูหรือเงี้ยแต่หนูมันยังไม่อดเพื่อนๆเหยื่อผมใช้ก็เหมือนเดิมครับมันสำปะหลังอะ มันสำปะหลังแต่ดูแล้วหนูลักษณะหนูมันยังตื่นอยู่นะ หนูยังใหม่อยู่เดี๋ยวสักครู่ฮะ ผมว่าอีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวรู้เรื่องฮะ แต่ก็ว่าไม่ใช่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆก็ได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ยได้แต้มนึงเดี๋ยวให้ดู ไปเก็บพวกนี้ก่อน เหลืออีกที่นึงประมาณ10 กิโลฮะต้องวิ่งไปเก็บอีกโอ้โหห่างกันที่เป่งเลยไกล นี่ดักกันทีเยียบเลยดักกันแบบเนี้ยออกมาคือโดนแน่ <laughs> ขนุนแต่ทางดีนะเพื่อนมันไม่ใช่ว่าไม่ดีหนูมันก็ ยังว่าแหละอุ้ย สักครู่นะครับ เพื่อนก็เลยดูหนูดิเนี่ยหนูมันม้วนข้าวม้วนเครื่องเนี่ย เห็นไหม เนี่ยรอยหนูงั้นเลยเนี่ยหนูมันเข้าไปม้วนข้าวข้างในนะเพื่อนๆเนี่ย บนหัวข้างหน้าไม่มีอะไรมีแต่หนูงั้นแหละแต่ว่า ยังว่าแหละหมาจิ้งจอกด้วยเพื่อนๆมันขึ้นมากวนน่ะ บางรูเนี่ยมันคุยหูกระจุยกระจาย มันมีเป็นฝูงนะเพื่อนๆหมาจิ้งจอกที่เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยฝูงใหญ่ ฝูงนึงเป็น10 ตัว20 ตัวอย่างเงี้ย เก็บก่อนฮะ โอ้ยเก็บมือเดียวด้วย เมื่อไรผมจะรวยเนี่ยจะได้ซื้ออุปกรณ์ถ่ายทำดีๆ ดูเพื่อน รอยหมารอยเหมือนหมาเล่นเละหมดแล้วเนี่ย เนี่ยรอยหนูที่ผมบอกรอยหนูลงข้าวเนี่ยเต็มหมดมีแต่รอยหนูนะไม่มีอะไรเลยเนี่ย ของนาทำนาขาดทุนอีกแล้ว <laughs> ติดมั่งไหมหนอจะได้อีกกี่แต้มหนออ้าวเพื่อน <laughs> ได้อีกหนึ่งแต้มเดียวครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ นี่แต้มที่2ครับโอ้ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ เหลืออีกไม่กี่คันครับอีก4หลัง ได้2แล้ว เมื่อคืนที่นู่นก็ได้2ครับที่นี่ไม่ติดไปติดที่นู่นน่ะ โอ้ยคันนี้น่าติดแต่ตายไม่ติดทำไมวะ ตัวมีตัวนะเนี่ยรอยหนูทั้งนั้นนะเพื่อนเนี่ยวิ่งเละหมดเลยไหม ช่องเลยนะหนูใหญ่นะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ เดี๋ยวเรา แน่ ทีแกะออกไม่ออก ใส่ไปก่อนนะ ปึ๊บติดไหมติดไหมติดไหมไม่ติด เที่ยวก่อนนี่ดักตรงนี้ตรงนี้หลุด ดูแผงนะเพื่อนๆเนี่ยดูแผงนะครับเนี่ยแต่มันยังไม่ได้ย้ายไปไหนหรอกเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้หนูแผงเลย มันคุยหนูแผงอ่ะ มันอยู่รูแถวนี้เนี่ยแต่มันไม่ลง รอให้มัน อดอีกสักนิดก่อนเดี๋ยวก่อนจะเจอกันแน่ นี่ก็รูมันนะเพื่อนๆนี่มันยังมีตัวอยู่นะไม่ใช่ไม่มีตัวนะรูเนี่ย รูเงี้ยยังมีตัวอยู่เลยนะเนี่ยกลมๆเงี้ยไอ้แผงเนี่ยนะแต่ว่า เขาไม่ออกแค่นั้นเอง ที่รูที่ว่าเขามากัดยาอุดไว้ก็รูนี้ นี่รูนี้รูนี้นี่อุดไว้แล้วเนี่ย นี่เขามาอุดไว้แล้วนี่หนูน่าจะไข่เอ้ยน่าจะไม่ไข่ น่าจะมีลูกด้วยเนี่ย กัดยาอุดไว้แล้วเอาไว้นี่เนี่ย ไว้เขา ออกลูกออกเต้าก่อน ไม่ใช่ว่าเราจะ ล่าซะทุกอย่างเลยไม่ได้หรอกเราต้อง รู้จัก การขยายเผ่าพันธุ์ แต่ถ้าได้ไปแบบ ได้ไปแล้วเงี้ยแบบติดไปแล้วแบบยังอยู่ในท้องเงี้ย ก็ไม่เสียเปล่านะ <laughs> กินหมด <laughs> ตายทั้งกลม โอเค จุดนี้ผมก็ได้2แต้มใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆได้2แต้มครับโอ้โหรอยอะไรรอยมาเอา ลูกไก่มากินน่าจะเป็น หมาจิ้งจอกครับ ขน ได้2แต้มนะฮะ ตรงนี้นะเดี๋ยวเรา ไปดูอีกหมายหนึ่งที่เราดักไว้ห่างจากนี้อีก10 กิโลครับเดี๋ยวเอานี่ไปเก็บก่อน โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ